กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมมิสเตอร์หนึ่งแดกไปเรื่อยแล้วนะครับ วันนี้ครับชวนคุณผู้ชมมากินนี่ครับ กะเพราหมูกรอบถาดยักษ์เลยครับโอ้โห กะเพราหมูกรอบถาดใหญ่ๆเลยครับกินกับไข่เจียวครับวันนี้ กลิ่นนี่หอมเตะจมูกมากเลยครับ มากินกะเพราหมูกรอบกันครับอยากครับอยากกินครับ วันนั้นทำหมูกรอบชาชูไปแล้วผมทอดเยอะครับเหลือครับเลยอยากกินหมูกรอบอีกครับวันนี้มาจัดกะเพราหมูกรอบครับ มาก่อนจะกินก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับ นะวันนี้ครับมาลุ้นกันครับ กะเพราหมูกรอบถาดนี้นะครับผมชั่งกิโลนี่ครับประมาณ2กิโลครับมาลุ้นว่าผมจะกินหมดไหมครับ2กิโลครับ เยอะมากครับ ก็มาลุ้นด้วยกันนะครับว่าผมจะกินหมดไหมครับมาเริ่มคำแรกแหกมันเลยครับ คำแรกครับ หมูกรอบนี่ชิ้นใหญ่ๆเลยครับเพราะว่าทำเองนี่จัด ชิ้นใหญ่ได้ครับ คำแรกแหกมันเลยครับ น่ากินมากครับคุณผู้ชม นี่ครับ แซ่บจวดเลยครับโอ้ย สมอยากครับวันนี้2กิโลครับ จะกินหมดไหมครับคุณผู้ชม ครับไข่เจียวครับวันนี้ ไข่เจียวร้อนๆเลยครับ มากินข้าวน้ำกันด้วยครับพี่น้อง แซ่บ ถาดใหญ่เหมือนกับจะไปกินแข่ง challenge เลยครับโห มาลุ้นว่าจะหมดไหม ครับ ชิ้นใหญ่มาก ปกติ <coughs> ผมไปทำงานผมก็จะกินกะเพราหมูกรอบอยู่แล้วครับเป็นคนชอบกินครับ กินไม่ค่อยเบื่อครับอร่อยทุกทีที่กินครับ อยู่ห้องจัดเองเลยครับ ลองไปทำดูนะครับ ใครชอบเมนูนี้ก็จัดเลยครับกะเพราหมูกรอบ บดอย่างเดียวครับช่วงนี้ไม่ค่อยพูดครับแซ่บ ไข่เจียวครับหมูกรอบครับ โอ้โห อากาศก็ร้อนครับ กินข้าวไปเหงื่อแตกไปเลยครับ ต่อครับ หมูกรอบคำใหญ่ๆเลยครับ หมูกรอบเยอะมาก ไม่ไหวครับคุณผู้ชม อิ่มนะครับ กินเบิร์ด กินบ่เบิดครับพี่น้อง2 กิโลครับ มาลุ้นช่วยกันก็ไม่ไหวแล้วครับผม เหลืออยู่ประมาณครึ่งกิโลนะครับ อยู่ในถาดนี้ก็ เบิดแล้วครับ ท้องไปไม่ไหวไม่ไปต่อไม่ได้แล้วครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปผมนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะมารีวิวแดกอะไรอีกก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขกับการกิน ขอให้คุณผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ กราบสวัสดีครับ